มาทุกคนครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะรีวิวนะครับ Virgil van Dijk นะ เดี๋ยวพี่ขอเทียบทั้งสองร่างให้ดูแล้วกันนะครับ ทั้งร่าง Showtime ร่างเก่าล่าสุดเลย กับร่างใหม่ล่าสัตว์เลย แล้วก็มีร่างหนึ่งที่เป็นร่าง Aerial Force นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็มาดูก่อนครับทุกคนตัวแรกกับร่างเก่า Virgil van Dijk นะ ก็บอกเลยว่าค่าเกมรับใกล้เคียงกันนะ ผมบอกเลยครับ แล้วก็เรื่องของ stat ถือว่าโอเคนะทุกคนนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลย มาดูเรื่องของที่ผมคิดว่าน่าจะเด่นกว่าหลักๆของ Virgil van Dijk ก็คงจะเป็นเรื่องของอ่าเรียกว่าไงดีค่าจัมป์แล้วกันนะที่ถือว่าอาจจะห่างกันมากครับทุกคนสำหรับร่างใหม่กับร่างเก่า แต่พี่บอกเลยว่าร่างใหม่มี long range tackle นะ ต้องมารู้กันว่า เอ ไอ ไส้ในนะครับ แล้วก็เรื่องของ skill นี่จะเหมาะหรือเปล่า ถ้าสรุปเชียร์คือร่างใหม่ดีกว่าร่าง Showtime boost เดียวแน่นอนนะครับผม แล้วก็ทุกคนมาดูอีกร่างนี้ครับร่างที่มาล่าสัตว์เหมือนกันนะก่อนร่างใหม่นะร่างทีมชาติเนาะทุกคนเนาะกับ skill Aerial Force ถ้าถามพี่ว่ามีฟานไดค์ร่าง Aerial Force มา แล้วอยากลองร่างอ่า skill tackle นะ พี่ก็บอกเลยว่าถ้าดูจาก stat ทุกคนถือว่ามีความใกล้เคียงกันมากผมถือว่า stat พอๆกันเลยน้องชาย ถ้าในมุมพี่นะครับ แล้วก็ถ้าถามผมว่าเกมรับเป็นยังไงก็ตึงพอๆกันทั้งคู่ทุกคนสังเกตไหมผมถือว่าห่างกันได้มากนะครับสำหรับค่าเกมรับเรื่องของ heading เรื่องของค่าจัมป์เรื่องของความหนาก็ถือว่า เอาเป็นว่าร่างใหม่ ถ้าเด่นจริงๆก็คงเป็นเรื่องของอ่า speed ต้นที่มากกว่า สี่ เลยนะครับทุกคนนะครับ ถ้าถามพี่ว่าแล้วผมจะเติมดีไหมนะครับสำหรับพี่บอกเลยว่าใครมีฟานไดร่างหนึ่งร่างสองร่างสามแล้วเองบอกเลยว่าถ้าเองได้ฟานไดที่เก่งขึ้นนะนะครับแล้วมี skill Aerial Force ประกบคู่ด้วย ผมว่าร่างใหม่ตอบโจทย์ทุกคนเป็น long range tackle นะแล้วเป็น Showtime ร่างพิเศษด้วยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค แต่ถ้าถามมองคุ้มค่าทุกคนก็อาจจะบอกว่าไม่เติมก็ได้ เติมก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะ สุดท้ายนี่พี่ก็จะบอกว่ายังไงร่างใหม่สำหรับพี่ก็ถือว่าโอเคกว่าร่างเก่าแล้วกันนะครับ ส่วนสุดท้ายทุกคนจะเป็นคนตัดสินใจที่จะเติมหรือไม่เติมหรือว่าจะเลือกหรือไม่เลือกนะครับพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ใครได้กดติดตามกดแชร์กด Subscribe พี่นะพรุ่งนี้ขอให้เปิดฟานไดแจกฟรีออกนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ